นึกภาพงานแต่งงานที่มีแต่เด็กตัวเล็กๆ ใส่เสื้อกระโปรงบานสีขาว เดินเรียงแถวถือช่อดอกไม้กันเข้ามา เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้ หนุ่มๆสาวๆที่วิ่งไปรับช่อดอกไม้มีแต่รอยยิ้มเบิกบานความสดใส
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hit to the Scent สวัสดีค่ะ น้ำหอมที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ย
All I do.
มาจากไลน์ L'Art & La Matie're บ้าน Guerlain ค่ะ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Joyeuse Tubereuse ค่ะ เห็นชื่อที่มีคำว่า Tubereuse ต่อท้ายเนี่ย อย่าเพิ่งโดนหลอกเหมือนเรานะคะ เราก็เคยโดนหลอกจากชื่อของน้ำหอมเนี่ย ว่ามันจะต้องมีแบบ Tubereuse ดอกไม้ขาวกระหึ่ม เลยไม่คิดจะสนใจขวดเนี้ย มานานมาก จนกระทั่ง มีอยู่วันหนึ่งนึกครึ้มอะไรก็ไม่รู้ ไปเปิดอ่านรีวิวใน Fragrantica ค่ะ เรตติ้งกลิ่นเนี้ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ต่างชาติที่รีวิวใน Fragrantica ก็ชื่นชอบ แถมยูทูบเบอร์หลายๆคนน่ะ ที่เป็นต่างชาตินะคะ และทุกคนแทบทุกคนเป็นกลุ่มคนที่เกลียด tuberose เกลียด gardenia ไม่ใช่สาวกดอกไม้ขาว กลับบอกว่า กลิ่นเนี้ย เป็นกลิ่นที่ beautiful อ่ะ เป็นกลิ่นที่เขาชื่นชอบมากๆ ให้คะแนนบวกบวกบวก เราซึ่งเคยเป็นหนึ่งในสาวกคนที่เกลียด tuberose เกลียดดอกไม้ขาวอ่ะ เลยสนใจขึ้นมา และช่วงนั้นน่ะก็เป็นช่วงบ้าแบบสะสมน้ำหอมลาย L'Art & La Matière อยู่ด้วย ก็เลยไปลองดมกลิ่นที่เคาน์เตอร์ที่สยามพารากอนค่ะ พอฉีดฟืดแรกปุ๊บเนี่ย รู้สึกเลยว่า ใช่จริง เป็นกลิ่นที่เกือบพลาดไปแล้วอ่ะ มันเตะจมูก กลิ่นที่เด่นขึ้นมา มันเป็นกลิ่นโทน ลิลลี่ ดอก lily of valley ที่อยู่ในน้ำหอมลิลลี่นะคะ เราเคยอ่านเจอว่าดอกลิลลี่มันไม่สามารถสกัดออกมาจากดอกเขาได้จริงๆ มันเป็นกลิ่นที่สังเคราะห์ แต่ทุกครั้งที่ดมน้ำหอมไม่ว่าจะของแบรนด์ไหนก็ตามที่ชูกลิ่นหลักเป็นดอกลิลลี่ มันจะให้กลิ่นโทนประมาณนี้ มันเป็นกลิ่นนางเอกหลักของลิลลี่ค่ะ มันเอาชื่อ tuberose มาหลอกทำไมก็ไม่รู้ หรือเขาหวังจะตกคนที่รักเป็น tuberose lover หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตอนฉีดฟืดแรกอ่ะ มันให้ภาพเหมือนเราไปยืนอยู่กลางทุ่งดอกทานตะวันอ่ะ มันเป็นแบบดอกสีเหลืองบานๆ รับแดดที่สอดส่องลงมา มีละอองแดดระยิบระยับสีเหลืองอ่อนเต็มไปหมด มันจะต้องเป็นฤดูกาลที่มีดอกไม้ผลิบานหลากหลายสี โดยเฉพาะสีเหลือง ทุ่งดอกทานตะวันนั้นน่ะ ไม่ให้นึกถึงกลิ่นดอกทานตะวันนะ นึกถึงภาพความเบ่งบานของดอกทานตะวัน แล้วก็ BA บอกว่ามันเป็นกลิ่นที่ฉีดสำหรับไปงานแต่งอ่ะ มันให้ภาพของงานแต่ง ซึ่งพอเขาบอกไกด์มา เราก็ว่า มันก็ได้ มันเป็นกลิ่นของรอยยิ้ม เป็นกลิ่นของงานมงคล เป็นกลิ่นของความสดใส ที่เป็น floral จ๋าๆ จะเป็น floral ที่ Lily of Valley ถ้าใครชอบ น้ำหอมกลิ่นหนึ่งของบ้าน Dior อ่ะ ที่มันเป็นลาย Exclusive อ่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่อลายอะไร ขึ้นต้นด้วย Maison มั้ง Maison Privée หรืออะไรสักอย่างอ่ะ ของ Dior นะ กลิ่นนั้นอ่ะชื่อว่ากลิ่น Lucky ค่ะ เราเคยไปลอง test กลิ่นน้ำหอม Dior หลายกลิ่นที่เคาน์เตอร์นะ แต่ไม่ถูกใจเลยสักกลิ่น มีกลิ่น Lucky นั่นแหละ ที่ดมรู้สึกว่า หรือว่าจะเข้าท่า วงเล็บนะ แค่หรือว่าจะเข้าท่า มันประมาณให้คะแนน7เต็ม10อ่ะ เป็นกลิ่นที่ขอคิดดูก่อน แต่มันเข้าท่าที่สุดแล้ว <laughs> ในลาย Maison อะไรของเขาที่เราเคยไปลองดมอ่ะ ถ้าใครชอบกลิ่น Lucky ของบ้าน Dior คุณน่าจะชอบกลิ่นนี้ เพราะกลิ่นนี้มันเป็นขั้นกว่าของ Lucky อ่ะ มันมีความสดใสฟรุ้งฟริ้งวุ้งวิ้งของ แสงแดดอ่อนๆ ดวงไฟสีเหลืองอ่อนๆระยิบระยับในทุ่งดอกทานตะวัน หรือว่างานแต่งงานแนวคริสต์อ่ะ ที่มันจะต้องลอดซุ้มประตูอะไรเข้ามา แล้วก็ ภาพเจ้าสาวอ่ะ โยนดอกไม้ ให้ สาวโสดทั้งหลายอ่ะวิ่งเข้ามารับอ่ะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แต่ นั่นคือตอนไปลองฟืดแรก แล้วเรายังไม่ได้ดมให้นานพอ แล้วเราก็ตัดสินใจถอยขวดใหญ่ 100 ml เข้ามา แต่พอมาใช้งานจริงอ่ะ คือเราเป็นเพิ่งสังเกตตัวเองว่าเป็นอย่างเงี้ยกับดอกลิลลี่ หลายหลายแบรนด์มากๆเลย ดมไปนานๆอ่ะ มันจะเอียน มันจะเบื่อ มันจะเลี่ยน ทั้งๆที่กลิ่นมันไม่ได้แน่นนะ กลิ่นมันค่อนข้างสว่างไสวลอยๆ ฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้ง แต่ดมไปนานๆอ่ะ โดยเฉพาะถ้าใช้ติดต่อกันหลายวันน่ะ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างน่าเบื่อ แล้วก็โน้ตท่อนกลางพอผ่านไป 1-2 ชั่วโมงอ่ะ จะบอกว่ากลิ่นลิลลี่ที่สังเคราะห์ของเขาว่ามันค่อนข้างหวานแหลมพอประมาณค่ะ แล้วพอผ่านไปสัก2ชั่วโมงอ่ะ มันได้กลิ่นอะไรแบบเหมือนเย็นๆแสบจมูกอ่ะ โทนคล้ายๆ patchouli แต่ไม่รู้ว่ามี patchouli หรือเปล่านะ ดมไปดมมามันแบบมันเซ็งอ่ะ สุดท้ายอ่ะ เราคิดว่าเขาก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็ไม่ได้ใช่ลูกรักในระยะยาวนะ มันเป็นกลิ่นของเทศกาลที่นานๆทีอ่ะ ใส่แล้วถึงจะแบบทำให้จิตใจสดใสเบิกบาน มาดูข้อมูลใน Fragrantica กันบ้างนะคะ กลิ่นนี้เปิดตัวออกมาตั้งแต่ปี 2017 สุคนธกรผู้ปรุงกลิ่นคือคุณแทรี่วอสเซอร์และคุณเดลฟินเจิร์ก top note มี green note ซึ่งพอสัมผัสมาได้เบาบาง พอตัดความแหลมของดอกไม้ไปนิดนึง middle note มี tuberose lily jasmine sambac ซึ่งกลิ่นที่ได้ชัดๆ เป็นโทนน้ำหอมลิลลี่อะค่ะ ตัวอื่น tuberose jasmine ดอกไม้ขาวอื่นๆอะมันอยู่ฉากหลังที่หลังสุดๆ จนแทบจะจับไม่ได้ base note มีวานิลา sandalwood vetiver รู้และกลิ่นที่ทำให้แสบๆ เย็นๆ จมูกตอน heart note ผ่านไป 2 ชั่วโมงอะน่าจะเป็น vetiver แต่เป็น vetiver ที่ออกไปโทนผสม patchouli อะ ซึ่งเราไม่ชอบถ้าดมไปนานๆ หรือใช้ทุกวันเป็นกลิ่นที่แบบนานๆทีใช้อะ พอได้ ส่วน sandalwood กับวานิลาน่าจะมาเป็นตัวตรึงกลิ่นอะเพราะว่า ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยที่เป็นความขมความ creamy ค่ะ มาให้คะแนนความ unique กันบ้างดีกว่า เราให้ไปแค่ 7 เต็ม 10 เพราะกลิ่นเนี้ยมันทำให้เรานึกถึงน้ำหอมโทน Lily of Valley จากบ้านอื่นๆได้หลายแบรนด์เลย เพียงแต่ว่าในช่วงกลิ่นเปิดอ่ะ มันจะเพิ่มความฟุ้งฟริ้งวุ้งวิ้งเหมือนได้ยินเสียงกระดิ่ง มันให้อารมณ์แบบงานแต่งงาน มีคนถือช่อดอกไม้โปรยช่อดอกไม้ มีความแบบว่าทุ่งดอกทานตะวัน มีแสงระยิบระยับสีเหลือง แทรกเข้ามาเพิ่มความโดดเด่น ในแง่ของความซับซ้อนเอาไปแค่ 5 เต็ม 10 เพราะกลิ่นนี้มันเป็นโทน floral จ๋ามากๆ และเป็น floral ที่ลิลลี่เป็นนางเอกหลักตั้งแต่ต้นจนจบ เพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนท่อน top มาเป็น heart จนกระทั่ง base อะลิลลี่อะแค่ค่อยๆหุบดอก หุบดอก ให้เล็กลงเล็กลง หุบกลิ่นของเขาลงอะให้มันเบาบางลง และตอน heart note ผ่านไป 2 ชั่วโมงอะก็มีกลิ่นเหมือนแบบ vetiver ผสม patchouli อะเย็นๆ แสบๆ จมูกนิดหน่อย แทรกขึ้นมา แค่นั้นเลย พอ base note ก็แค่แบบเงียบลงไปอะไม่ได้แบบมีการเปลี่ยนกลิ่นไปจากโทน floral อะไรมากมาย ในแง่ของความติดทน ก็เอาไป 8 เต็ม 10 กลิ่นนี้ อยู่เฉลี่ยราวๆ6-8 ชั่วโมงนะ แต่ถ้าเพิ่มสเปรย์คือเราฉีดอย่างมากก็ 2 สเปรย์ ถ้าเพิ่มสเปรย์ไปสักแบบ 4-6 สเปรย์ ฉีดที่โดนเสื้อผ้าก็อาจจะพอยิงยาวไปได้สัก 10 ชั่วโมงค่ะ ในแง่ของการกระจาย กลิ่นเนี้ยก็คิดว่ากระจายไม่เกิน 2 ช่วงแขน เพราะก็ยังไม่เคยได้รับ feedback อะไรจากคนรอบข้างตอนเอาไปใช้งานจริงค่ะ ในแง่ของ versatile หรือโอกาสการใช้งานกลิ่นเนี้ย เราว่าให้ไปสัก 5 เต็ม 10 คือมันเป็นกลิ่นของโอกาสพิเศษอะในงานมงคล หรือว่าต้องไปเที่ยวฤดูใบไม้ผลิ ไปเที่ยวสวนดอกไม้ที่เขาให้ถ่ายรูปลงโซเชียลอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะไม่ใช่กลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกวัน daily use เพราะว่าด้วยความมีหญ้าแฝก ผสมโทนแพชชูรี่เย็นๆ แสบๆ จมูกนิดนึงอะ มันจะมึนๆ หน่อยๆ ทั้งๆที่กลิ่นมันไม่ได้แน่นนะ แต่มันมีความหวานแหลมของอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการสังเคราะห์กลิ่นให้เหมือนดอกไม้อะไรหรือเปล่า ทั้งๆที่ทูบูโรสก็ไม่ได้เด่นนะ แต่ไม่สามารถใช้ติดกันทุกวันได้ จะมีความเลี่ยนความเบื่อ เป็นความเลี่ยนความเบื่อที่ไม่ใช่เลี่ยนขนมแน่นน่ะ เป็นเลี่ยนดอกไม้ แต่เหมาะกับการใส่ไปออกเดท ใส่ไปแบบ ไปสร้างความประทับใจให้กับเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันต้องนานๆทีนะ อย่าใส่ไปให้เขาได้กลิ่นบ่อยๆ มันจะเบื่อเอาได้ค่ะ ใครเคยใช้ Joyeuse Tubereuse แล้วชื่นชอบยังไง หรือว่าจับความซับซ้อนอะไรของมันได้มากกว่านี้ ใช้แล้วเป็นลูกรักได้มากกว่าเราเนี่ย ลองเอามาแชร์กันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และขอขอบคุณทุกไลค์ ทุก Subscribe ทุกคอมเมนต์ที่ผ่านมาในคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling.